นี่น้ำก็ท่วมอยู่นะครับนะท่านผู้ชมนะ อืม ก็สวัสดีด้วยนะครับนะทั้งสามสิบสี่ท่านนะครับที่เข้ามาตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรารายงานสดนะครับช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับสามสิบสองนาทีนะครับเนาะ เราอยู่ที่ไทยวัสดุสาขารังสิตนะครับนี่ ตอนนี้ก็มีรถเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเนาะอืม ก็น่าจะมาดูแลตรงนี้แหละครับเนาะอืมเขาก็มาดูแลเจ้าหน้าที่ทหารเนาะ ครับนะอืม นี่ครับ ก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม มีรถกลับหรือเปล่าไม่รู้นะอ๋อมีอยู่นะนู่นนู่นเห็นอยู่ครับนะรถเมล์ฝั่งโน้นนะครับนะ นี่ นี่ครับนะ เปิดเปิดเปิดเจ็ดนาฬิกานะครับเนาะอืมปิดสามทุ่มนะครับนะท่านผู้ชม อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เรียกว่าน้ำท่วมตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ อืม ปั๊บปั๊บ ก็ภาพเสียงชัดเจนนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ อืม นี่ ก็สวัสดีครับป้าป้าการนะครับสวัสดีครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับนะสำหรับคนที่เข้ามาก็เดี๋ยวจะพาลูกเพจนะครับลองเดินไปนะครับเนาะ อืม ลองตกท่อโดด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 นี่นี่ท่อนี่ว่านี่มันหิน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับนะท่านผู้ชม โอ้โหรองเท้า เปื้อนโคลนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ รองเท้าเปื้อนโคลน
ลองลื่นอย่างเดียว
ครับผมรองเท้าเปื้อนโคลน
เดี๋ยวไปลอง
สวัสดีครับอ๋อป๋าอยู่แถวนี้เหรอครับผม
ฮะ
อยู่แถวนี้เหรอครับ
อ๋อผมก็ ไล่สัญญาแต่ก็มาช่วยดูตรงนี้เขาไง
อ๋อ อ๋อแล้วเป็นไงคืออันนี้ตรงไทยวัสดุเนี่ยมัน
มันของเซ็นทรัลไง
มันท่วมตั้งแต่กี่โมงแล้ว
ฮะ
มันท่วมตั้งแต่กี่โมงนะครับเนี่ย
อันนี้ท่วมแต่ก็เมื่อวานแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้
อ๋อเมื่อวานแล้วเหรอ อ๋อเมื่อคืนนะ โอ้ครับ
ท่วมแต่ก็เมื่อคืนแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าลดลดไปเยอะแล้วยังครับ
รถเยอะพอปิดทางนี้ปุ๊บ
อืม
ก็น้ำทางนี้เริ่มยุบแล้ว
อ๋อนะนี่นะครับ
ดีมากดีมากเลยท่านปลัดมาช่วย
ปลัดนะครับเนาะก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เขตของเอ่อฝั่งปทุมนะครับผม
ความปทุมครับ
ปทุมเนาะครับผม
ครับ ท่านนายกเอกพจน์
อ่านี่แหละครับแล้วก็เรียกว่า
ท่านนายกเอก
ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับท่านนายกนะครับมานายกอ่าปทุมนะครับเนาะ
ท่านนายกช่วยเต็มที่เลย ครับนายกเอกพจน์
เรียกว่าช่วยเต็มที่นายกเอกพจน์นะครับผม
เอกพจน์ปานแย้ม
ก็นี่ครับเอกพจน์บานแย้มนะครับ
แล้วก็ท่านปลัดนายอำเภอมากัน
โอ้นะปลัดนายอำเภอก็มาเนาะ
ครับผม
อืมขอบคุณมาก
ทหารมาช่วยกันหมดเลย
อ๋อทหารก็มาช่วยใช่ครับนะอืมขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผมครับ
ก็ถือว่ายุบไปเยอะนะ
ยุบเยอะแล้ววิ่งได้เลนหนึ่งแล้วตอนแรกวิ่งไม่ได้เลยดีมากเลย
ครับครับผมอืมขอบคุณขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับผม
ไปเดินฝั่งนี้นะ
ได้ได้เลยเนี่ย
<laughs> เออครับผมขอบคุณมากครับ โอ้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  อืมท่านเอกพจน์บานแย้มนะครับเรียกว่า อืมเป็นเจ้าหน้าที่ ของปทุมเนาะอืม เอนามสกุลกับชื่อเนี่ยครับ เอกพจน์บานแย้มครับนะไม่ใช่เอกพจน์วงนาคนะครับนะท่านผู้ชมนะเออ ก็นี่คือตรงนี้นะครับนะท่านผู้ชมครับนะไทยวัสดุ อืม ก็สวัสดีทั้งสี่สิบเจ็ดท่านนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนี่สวัสดีครับ อืม ก็มีเอ่อรถ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับก็มาช่วยด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะอืม คือต้องบอกว่าน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อืม อืม นี่ครับนะก็เรียกว่ารถเบาๆนะครับนะท่านผู้ชมนะ เรียกว่าผมก็ต้องระมัดระวังนะครับในการเดินด้วยนะ <laughs> อืม ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ก็เราอยู่ช่วง เอ่อต้องบอกว่าช่วง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ